สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม เทพพาเลาะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์พอดีครับ วันนี้ ก็ยังเดินทางไปทำงานอยู่ครับ จากประชาอุทิศไปบางนานะครับ ผมก็ผ่านเส้นนี้ทุกวันนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่ารถน้อยแล้วก็บรรยากาศท้องฟ้ามันแจ่มใสดีครับ เห็นทิวทัศน์สวยงามดีครับ นำภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ กรุงเทพมหานครก็ มองไปรอบๆด้านก็รู้สึกว่าจะ มีฝุ่นครับ ฝุ่น MP เยอะพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับนู่นด้านหน้า แดดจ้าเหมือนเดิมครับวันนี้ ต้นหนาวครับแล้วก็ปลายฝน จะเบี่ยงซ้ายออกครับ ในข้ามฟากมาฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายแล้วครับ ปกติแล้วผมมาเส้นนี้ก็ เนี่ยครับตัดเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาครับ นี่ผมชี้ดูก็ฝั่งนี้ครับนี่ครับ เส้นนี้ ช่วงเช้าๆครับ มันก็จะมี น้ำทะเลหนุน บางวันก็ถึงกับรถติดเลยนะครับ แต่วันนี้น้ำทะเลยัง ไม่น่าหนุนนะครับ น่าจะรออีกประมาณอาทิตย์หน้า โอเคนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืม ช่วยติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมเทพพาเลาะนะครับ เลาะไปทุกที่เลาะแบบฟรีสไตล์นะครับ ก็ไฟ ตะวันแยงตาครับ จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม